ศุกร์สิบเก้ามีนาคมสองห้า ศุกร์สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ สองทุ่มสามแปดนะครับ ตรงก้นมันจะประมาณเนี้ยครับแค่เอวเองเนาะระดับแค่นี้ครับ อันนี้คือของจริงนะ ความกว้างก้นนี่ประมาณ เกินคามารี่นะครับถ้าเทียบถึงเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อ๋ออันนั้นอันนั้นด้านท้ายแต่ถ้าตรงนี้มันจะขึ้นมาระดับกลางลำตัว เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ บี เอ็ม แซด โฟร์ จะแคบกว่าหน่อยนึงนะครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs>